ท่านคิดว่าการจัดบวชอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วดีไหม เพราะอะไรคะ
ดีมากเลยค่ะที่ได้ เอ่อ มาร่วม มาร่วมกันบวชในครั้งนี้ทำให้เกิดความสามัคคี ทำให้มีสมาธิมากขึ้นทำให้จิตใจเราสงบ
และท่านคิดว่าการมาบวชอุบาสกแก้วอุบาสิกาแก้วในครั้งนี้ได้ประโยชน์อย่างไร
ทำให้เราได้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ค่ะ
ท่านคิดว่าการจัดทอดกฐิน สามหมื่นวัดดีไหม เพราะอะไร และท่านมีความตั้งใจอย่างไรในการไปทอดกฐินสามหมื่นวัดในครั้งนี้
มีความตั้งใจได้ไปร่วมบุญทอดกฐินสามหมื่นวัด ในวัดใกล้ๆบ้าน ทำให้เรามีบุญบารมี ได้บำรุงพระพุทธศาสนาสืบทอดต่อไปให้เจริญรุ่งเรืองค่ะ
ฝากความในใจถึงหลวงพ่อธัมมชโยที่ท่านจัดโครงการบุญปลื้มๆให้พวกเราสามารถทอดกฐินทีเดียวได้สามหมื่นวัด เนื่องในวาระท่านอายุ แปดสิบ ปีนี้บ้าง
ขอกราบขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ได้สนับสนุนโครงการนี้ แล้วก็ขอให้ท่านมีอายุยืน มีสุขภาพแข็งแรง เพื่อจะได้จัดโครงการทอดกฐิน สามหมื่นวัด ทั่วทั้งประเทศ แล้วก็ ให้สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไป ให้มีความยั่งยืน ขอบพระคุณมากค่ะ
สาธุ